สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ นำทุกคนมาที่ จุดตัดยมราช วันนี้มีอะไร วันนี้มีขบวนรถไฟนำเที่ยว ไปยังฉะเชิงเทรานะครับ ขบวนรถจะออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงเวลา 7:40 น.ขณะนี้เป็นเวลา 7:38 น.นะฮะอีก2 นาที รถก็จะออกจากชานชาลา สำหรับขบวนนำเที่ยวของ Kiha183 เที่ยวนี้นะครับทำขบวนเสาร์อาทิตย์ที่ 27 และ 28 ก็คือวันนี้ นี่ 28 นะครับ บรรยากาศของแยกยมราชในวันอาทิตย์ตอนเช้าๆนี่ครับ รถก็ไม่เยอะมากถ้าเป็นวันธรรมดานี่จะหนาแน่น สำหรับทริปนี้ก็จะเป็นทริป นั่งรถไฟ Kiha183 มหัศจรรย์แห่งสายน้ำแอด8ริ้ว ก็ไปชมทิวทัศน์กลางสะพานแม่น้ำบางปะกง ที่เป็นแลนด์มาร์คของ ฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็ผ่อนคลายด้วยการสปาเท้า พรมตาทำผ้ามัดย้อมณเดวาสปาฉะเชิงเทรา ก็มีโปรแกรมหลากหลายนะครับแล้วก็ไปล่องเรือ รอบเกาะลัดสัมผัสธรรมชาติและความเป็นมาของลุ่มน้ำบางปะกงนะฮะชมทิวทัศน์และสถานที่สำคัญของสองฝากฝั่งของแม่น้ำบางปะกง โอ้โปรแกรมอีกเยอะแยะครับทั้งหมดทั้งมวลทริปนี้นะฮะในราคา 1,499 บาทต่อหนึ่งท่าน ยังไม่ นับรวมถึงอาหารการกินตอนขึ้นรถนะครับเสิร์ฟกันแบบเต็มที่ พูดไปพูดมาตอนนี้ 7:42 น.รถน่าจะเคลื่อนตัวออกมาแล้ว แต่ว่าเรายังไม่เห็นกัน จุดนี้ก็จะเป็นแยกยมราชนะครับหลายคนรู้จัก นี่ครับเขียนเลยยมราช ส่วนตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า ชุมชน ทางรถไฟสาย8 ริ้ว อยู่ฝั่งขวามือนะตามภาพ ส่วนฝั่งซ้ายมือเขาจะบอกว่าชุมชนคลองส้มป่อยนะครับ จุดที่รถคีหะจะผ่าน ก็จะเป็นชุมชนโค้งรถไฟยมราชนะครับ เขาจะผ่านโค้งนี้ไปแล้วก็ไปโผล่ตรงพระราม6ไปพญาไทมักกะสันนะ ส่วนใกล้ๆกันตรงนี้เป็นจุด ป้ายหยุดรถยมราช จุดนี้ก็จะมีรถไฟชานเมืองนะครับเข้ามาจอดตลอด หรือว่าขบวนอื่นๆก่อนที่จะข้ามแยกเขาจะมาจอดรอกันตรงนี้ แต่ก่อนก็จะพลุกพล่านไปด้วยขบวนรถทางไกลช่วงเช้านะครับ จอดกันเต็มเลย จอดตรงนี้แล้วก็โน่นแล้วครับตรงโรงพยาบาลรามาด้วย รอทางกันเข้า 7:47 น.มองไป ไม่เห็นรถโผล่มาสักทีครับ เห็นแต่หมาหากินอยู่บนราง เห็นหัวรถโผล่มาแล้วครับแล้วก็สัญญาณ เครื่องกั้นนั้นก็เสียงดังขึ้น ตัวรถนั้นโผล่มาแล้ว สัญญาณเครื่องกั้นลงแล้วนะครับ จะลงไวลงเร็วขนาดไหนเนี่ย รถอยู่ตั้งไกลนะครับ คนก็เดินข้ามไปมารถน่าจะมาเร็วอยู่นะครับ ฝ่ากันได้ตามสบายใจครับเพราะรถอยู่ไกลนะครับ ที่ยืนรอกันคุยกันนานๆนี่มาแล้วนะฮะ เดินผ่านอย่างสบายใจ ทางนาโอเคนะครับโอคอด นี่มีเสียงหวีดเล็กๆสวัสดีทุกคนครับเดินทางท่องเที่ยวให้สนุกสนานปลอดภัย แม่ด้านข้างนี้ริ้วรอยเต็มนะครับตรงกระจก บ่งบอกว่าไปฝ่า ถุงทุมพุ่มไม้มา เป็นริ้วเป็นรอยเป็นเส้นใบไม้เลยครับ ผ่านไปเรียบร้อยครับ มาดักที่หน้าโรงงานมักกะสันครับบิดมอไซค์มาอย่างเร็ว เกือบไม่ทันนะฮะ เอาละครับมีรถจอดรออยู่ หนึ่งขบวน เดี๋ยวผมไปรออโศกนะครับ มาถึงอโศกนะรถวิ่งเร็วมากเกือบไม่ทัน ว่าจะไปรอตอนจังหวะไม้ลงแล้วก็คนเขาฝ่าไม้กั้นนะครับซึ่งมองไปแล้วเห็นแล้วว่ากั้นแล้วก็คนก็ฝ่าเยอะ เราคงตามทันได้แค่นี้นะครับที่นี่อโศก ติดหลังคานะครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพามารับชมเพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีครับ